ถามความรู้สึกของพี่นะครับผมที่ได้มาบวงสรวงซีรีส์เรื่องใหม่ซึ่งพี่คิมเป็นอะไรครับยังไงครับ
ก็ผม เล่นคนเดียวนะครับเรื่องนี้ <laughs> เราเล่นเราเล่นนะครับผมก็ได้รับบทบาทเป็น ตัวละครหลักนะครับผมคู่กับคอปเตอร์แล้วก็น้องบาสนะครับแล้วก็มี
โอ้ยคอปเตอร์นี่ผมรู้จักนะพี่
ก็คุณไงคุณโหจริงจังหน่อยดีสื่อไม่เคยได้คลิปเลย
คอปเตอร์ ไม่ไม่
StarUpdate ไม่เคยได้คลิปดีๆเลย สวัสดีครับผมคิมม่อนครับ
สวัสดีครับ ผมคอปเตอร์นะครับผมก็เป็นพิธีกรจาก StarUpdate นะครับผมวันนี้ก็อยากจะมาสัมภาษณ์ครับผมคุณคิมม่อนวโรดมนะครับผมเข็มมนทานะครับผม ก็ความรู้สึกของพี่วันนี้โอ้โหเรามา บวงสรวงซีรีส์เรื่องใหม่รู้สึกยังไงบ้างครับพี่
ก็ GenYTheSeries นะครับผมวัยรุ่นวุ่นวายรักนะครับผมก็เป็นละครของค่าย StarHunter Entertainment นะครับผมแล้วก็มีนักแสดงนำนะครับอย่างคิมม่อนวรดมนะครับผมคอปเตอร์พานุวัฒน์แล้วก็บาสสุรเดชนะครับ ซึ่ง ก็จะมีทัพนักแสดงอีกมากมายนะครับจากน้องๆในค่ายแล้วก็มีนักแสดงโอ้รุ่นใหญ่เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็เป็นละครเขาเรียกว่าเป็นละครทางเลือกหรือเปล่าแต่ในยุคสมัยนี้ผมว่ามองว่ามันเป็นละครที่เผยแพร่มุมมองความรักในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะครับ on air ปลายปีนี้สนุกแน่นอนครับวุ่นวายรักแน่นอนครับ
โอ้โหเมื่อกี้เห็น เมื่อกี้เห็นพี่คิมพูดว่าได้ร่วมงานกับพี่ๆรุ่นใหญ่ ความรู้สึก ที่พี่ได้แบบร่วมงานกับอามีทั้งแบบพี่ตองภัครมัยพี่บุ๊กโก้
พี่ตองพี่บุโกะ พี่ป๊อป
พี่ชายพี่ป๊อปอ่า
อ่าโอ้ยอีกหลายท่านเลยหลายท่านเลยหลายท่านมากมาก
พี่เป๊ปอ่า หลายท่านเลยแบบรู้พี่คุณพี่คิมรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ก็จริงๆแล้วเราอยากเรียนรู้มากกว่าครับก็คือได้เรียนรู้กับ ดาราที่เขาผ่านงานในวงการมาเยอะๆเนี่ยเราก็ได้รับรู้ครับเล่นกับเขาแล้วก็เหมือนเราได้เทคนิคนะครับผมแล้วก็น่าจะสร้างสีสันให้กับเรื่องนี้ได้ดีทีเดียวครับ
จริงๆอ่ะเห็นว่าแบบพวก
คุณจะไม่สัมภาษณ์อะไรเลยเหรอจริง
พี่บุโกะ ไม่ไม่
คนอื่นเขาก็อยากรู้อ่า
ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน พี่รู้แบบว่า อย่างพี่บุโกะอ่ะเขารุ่นใหญ่แล้วใช่ไหมแต่ว่ามีใหญ่กว่าพี่บุโกะด้วยนะ
ใครครับ
พี่บุโกะ
อันนั้นดังดังกว่าคุณต้องเล่นว่าดังกว่า
อ๋อ อ๋อเหรอ
ไม่ได้เล่นว่าใหญ่กว่า
ผิดไปแล้ว
ครับผมในส่วนของคอปเตอร์เองจริงๆแล้วตลอด สามสี่ ปีมาเนี่ยไม่ได้เล่นละครเลยแล้วก็ได้ละครไม่ได้ไม่ได้เยอะเท่าการทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยพอกลับมาเล่นละครเป็นไงครับต้องรื้อฟื้นยังไงบ้าง
ครับ โอ้โหรื้อฟื้นค่อนข้างหนักเลยครับพี่คิมเออเรารู้สึกว่าแบบ เราห่างหายไปนานมากคือก่อนหน้านี้เราก็มีเล่นละครเนาะจะมีหลายๆเรื่องเรามีเล่นละครบ้างมีเล่นละครบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นบทที่แบบเป็นวัยรุ่นปกติเราไม่ได้แบบว่าจะต้องทำการบ้านที่ท้าทายอะไรมากมายคือมันมีความท้าทายแหละแต่ว่าท้ายสุดแล้วมันค่อนข้างจะเทียบเคียงกับชีวิตเราได้แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยคือมันอาจจะเขียนมาจากเราจริงๆแหละแต่พอเขียนมาจากเราปุ๊บมันมีบางสิ่งที่มันไม่เหมือนกันอย่างชัดเจนเช่นเราเรียนศิลปกรรมแต่ว่าตัวละครเนี้ยเป็นหมอเรียนหมออ่ะแปลว่าคนที่เขาฟังก์ชันของการเป็นหมออ่ะกว่าเขาจะไปถึงจุดนั้นได้กว่าเขาจะเรียนสอบเข้าเนี่ยมันมันวิธีคิดมันไม่เหมือนกับเด็กศิลปกรรมแล้วอะไรเงี้ยแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องทำการบ้านแล้วเรื่องอุปนิสัยภายนอกอีกคือมันอาจจะมีแนวเขาเรียกว่าตรรกะบางอย่างที่คล้ายกันกับตัวเองแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะ
อืม
บุคลิกภายนอกมันต้องไม่เหมือนแน่นอน
แล้วเป็นไงครับมาประกบคู่กับพระเอกหนุ่มหน้าใหม่ไฟแรงที่หน้าตาดีมากอย่างคิมม่อนวโรดมเอ่อรู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมรู้สึกโชคดีมากเลยครับ คือผมรู้สึกว่าพี่เขาเก่งครับผม แล้วพี่เขาหล่อมากๆ แล้วพี่เขาแบบโอ้โหแบบเบ้าหน้าฟ้าประทานนะครับผม คือถ้าสมมติว่าแบบใครได้ร่วมงานกับพี่พี่เขาชื่อคิมมอนใช่ไหมครับ
คิมคิมม่อนครับ
พี่คิมมอนนี่คือแบบโชคดีสุดแล้วครับผม คือผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับผมที่ได้ร่วมงานกับพี่จริงๆครับผมก็ยังไงก็ต้องแบบขอฝากแบบว่าต้องฝากเนื้อฝากตัวกับพี่คิมมอนเลยนะครับผม
เรื่องนี้เขาบอกว่า love scene เยอะด้วยไหวไหมครับ
โอ้ผมผมเชื่อว่าพี่คิมมอนเก่งเรื่องนี้อยู่แล้วครับผม เรื่อง love scene เขาน่าจะโชกโชนนะครับผมในในเรื่องอะไรพวกนี้นะครับก็ยังไงต้องฝากพี่คิมมอนแบบช่วยแบบสอนน้องหน่อยแล้วกันนะครับผม
ผมได้ยินว่าเขาแบบว่าไปแบบว่าดูแลแบบว่าเอ่อเหมือนสุขภาพฟันสุขภาพปากอะไรมาเพื่อแบบการแบบว่าเล่น love scene กับคุณเลยนะครับ
โอ้โห ก็ยังก็ก็ยังถือว่าเป็นเกียรติมากๆนะครับผมที่พี่คิมมอนเขาแบบอื้อหือทำทำเพื่อละครเรื่องนี้ขนาดนี้ครับผมผมรู้สึกตื่นเต้นมากแล้วประทับใจครับผมคือพี่เขา the best ครับผม best bro yeah
ขอบคุณครับ
so very
อ๋อโซ่ครับก็วันที่สามสิบนี้ครับก็คืออีกสองวันนะครับก็จะเป็นการปิดตัวของละครแล้วเขาเรียกว่าปิดปิดกล้องปิดกล้อง
กล้องปิดกล้อง ปิดกล้องปิดกล้องปิดกล้อง
ปิดกล้องปิดกล้องละครแล้วครับก็ก็เตรียมตัวกับ Gen Y เต็มที่นะครับแล้วก็รอ on air น่าจะ on air ก่อน Gen Y The Series นะครับก็จะได้ดูบทบาทอีกบทบาทหนึ่งของผมก่อนที่จะมาดูในบทบาทของ Gen Y The Series ครับผม
คือ ผมประทับใจเขานะคือเขาเป็นคนเก่งอะครับคือรับบทไหนก็แบบ คือผมแค่ดู teaser อะ จากที่เขาเป็นรุกเขาได้เป็นรับแล้วอะ สุดยอดอะ
เวอร์เวอร์มันเป็นการแสดงครับจริงๆแล้วผมมองว่าเอ่อไม่ว่าจะเป็นแบบไหนเป็นยังไงเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็คือมนุษย์นะครับเพราะงั้นเนี่ยมันไม่ได้เฮ้ย
แบบนี้เลยนะ
เขาแบบอิจฉาเขาอะเห็นผมแบบได้แบบว่าเออไอ้นี่ไงแบบ เอ้ยไม่ไม่น่าอิจฉาเท่าไหร่
เอาเป็นว่าโซเวเลียคือผมรู้สึกว่ามันเป็นการท้าทายความสามารถพี่คิมมากๆเลย
ติดตาม คือเราผมเล่นให้โฟกัสที่เล่นร้ายนะครับ
เออ
ให้โฟกัสที่เล่นร้ายครับผมก็เป็นเป็นเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งครับ
กลัวกลัวคนเกลียดเราไหมเล่นร้ายขนาด
ไม่กลัวครับเพราะว่าผมร้ายแต่น่ารักครับผม
ครับ
มีโอกาสจะทำให้พี่คิม
นี่เขาเขาจองตัวผมไปแล้วเดือนหน้า
เราเรา เราคุยกันแล้วเราเราเราคือเราคุยกันแล้วแหละครับแต่ว่าคือใน part ของแบบศิลปินเองอะอย่างของ Hunter Record เนี่ยคือเรารู้สึกว่าอย่าง เอส บี ไฟว์ เราเป็นศิลปินกันอยู่แล้วอย่างตัวผมเองใน Hunter Record อะผมก็ถือว่าผมทำงานเบื้องหลังมากกว่าที่ผมจะเอาตัวเองไปเป็นศิลปินเองอะไรเงี้ยมากมากกว่าครับในจุดนี้แล้วเราก็คุยกันแล้วว่า
อืม
เอส บี ไฟว์ เราเป็นศิลปินแล้วเราเราไม่ต้องมาเริ่มต้นใหม่กับ Hunter Record หรอกแต่ว่า Hunter Record ก็พยายามปั้นน้องๆเซตใหม่ขึ้นมาอยู่แต่ถามว่า
ใช่
จะมีเพลงไหมเราเคยเคยคุย reference กับพี่คิมแล้วเหมือนกันว่าเอ้ยพี่คิมแบบชอบเพลงแนวไหนอะไรบอกมานะแต่ว่าช่วงนี้ก็ทำเยอะเหมือนกันก็ค่อนข้างจะกดดันพอสมควรครับผม
ถ้าลองให้คุณโปรดิวเซอร์ลองวิเคราะห์นักร้องคนนี้หน่อย
<coughs> มา
เหมาะกับแบบไหน
สวัสดีครับผมมามาฝากเนื้อฝากตัวกับ Hunter Record ครับผมคิมมอน เอส บี ไฟว์ ปกติผ่านผลงานแสดงมาเยอะครับแต่ว่าร้องเพลงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออคือถ้าผมดูจากเอ่อบุคลิกและหน้าตาของพี่คิมม่อนแล้วนะครับผม ผมน่าจะทำซิงเกิลลูกทุ่งสักเพลง
ผมเหมาะกับลูกทุ่งอ่ะผมออกจากโอป้าเขาเรียกผมโอป้านะ
เอ้า โอปป้าลูกทุ่งไงไม่เคยมีมาก่อนในประเทศไทย
ไอเดียดี
โอปป้าลองลูกทุ่ง
ได้
ผมว่าเฉียบ เอาเป็นว่าก็ขอฝากนะครับผม GenYTheSeries นะครับผมที่วันนี้เราได้บวงสรวงกันเดี๋ยวเราก็จะมี
ไป
ไลฟ์ไลฟ์เอ่อ
ไปนี่
ไป fitting
เขาเรียกว่าอะไรนะเออไป fitting ชุดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีไลฟ์ให้ดูด้วยครับ
live fitting กันด้วย เดี๋ยวฝากละครพี่คิมมอนนะครับผมอย่างโซเวรีด้วยก็สามสิบนี้ปิดกล้องเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะ on จะ
นอนนอน
on เร็วๆนี้แล้วนะครับผมหรือ on แล้ว
ตอนนี้ไปดูพจมานสว่างคาตาด้วยนะครับก็
ใช่
ก็ยัง on air อยู่ครับขึ้นห้างไปดูได้เลยนะครับตอนนี้ห้างเขาก็ปลอดภัยนะครับผม
แล้วก็ ใช่แล้วก็ฝาก Hunter Record ด้วยนะครับผม
เดี๋ยวมีเพลงใหม่คอปเตอร์
ไม่ใช่เพลงผม
ไม่เคยไม่เคยไม่ฝากหน่อยเหรอเพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อย
อ๋อ แล้วก็เพลงใหม่ของคอปเตอร์นะครับผม Only You นะครับผม
เออเพลงนี้เพราะครับเป็นแนวกลิ่นเก้าสิบผมชอบมากเลย
พี่ดมแล้วเหรอ
หอมดี
อืม
เออล่าสุดเมื่อกี้เมื่อวานนี้นะครับผมปล่อยเพลงชายในฝันไปนะของ เอส บี ไฟว์ นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผม
อ่าใช่ เออ
อืม
มันเป็นการมันเป็นการปล่อยแบบสายฟ้าแลบไงปล่อยแบบไม่ให้ไม่ให้ทันได้ตั้งตัวเร็วๆนี้นะครับ เอ็ม วี นะครับผมยังไงก็ฝากเพลงนะครับผมผ่านทุกสตรีมมิ่งทุกช่องทางนะครับผม
น่ารักสดใสเหมือนเดิมครับ
ถูกต้องครับ